สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยนะครับกับผมภาณุมาศ สุขอัมพรครับคุณผู้ชมครับรักเมืองไทยสัปดาห์นี้นะครับเราก็ยังอยู่เกี่ยวกับเรื่องของสมาคมการค้าส่งเสริมธุรกิจนะครับสุขุมวิทวัฒนาแล้วก็ทองหล่อถ้าใครได้ติดตามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราจะได้เห็นแล้วว่า คนที่จะมาทำธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างแดนนะครับเข้ามาในเมืองไทยนะครับเรามีเพื่อนแล้วนะครับเราสามารถจะปรึกษาเพื่อนของเราได้ก็คือสมาคมการค้าส่งเสริมธุรกิจ สุขุมวิทวัฒนาทองหล่อฟังชื่อเป็นสุขุมวิทวัฒนาทองหล่อจริงๆก็ดูแลกันทั้งประเทศนะครับรวมไปถึงต่างประเทศด้วยนะครับรวมถึงข้อพิพาทปัญหาต่างๆนานาที่เกิดขึ้นกับการทำการค้าหรือข้อกฎหมายต่างๆเนี่ย เราปรึกษาสมาคมการค้าได้นะครับวันนี้ก็ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมยังคงอยู่กับคุณสุรัตน์สุวชิตวงศ์นะครับเป็นนายกสมาคมการค้าส่งเสริมธุรกิจสุขุมวิทวัฒนาทองหล่อนะครับพร้อมทั้งคุณสิรินยา จารีประสิทธิ์นะครับอุปนายกฝ่ายกฎหมาย และที่มาเติมเต็มให้รายการวันนี้นะครับมีสาระทั้งตัวรายการและก็ทั้งตัวสมาคมนะครับก็คือผู้อำนวยการสถาบันอนุญาโตตุลาการคุณสุริยพงศ์ทับทิมแท้สวัสดีทั้ง3 ท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณขออนุญาตเรียกน้องอาร์ต
ครับได้ครับ
นะครับน้องป๊อปนะครับ
ค่ะ
อันนี้แหมไม่อยากเรียกน้องเรียกพี่เลยกันนะครับ
ครับ ได้ครับพี่นกได้ครับครับ
พี่สุรัตน์ นะครับมาที่พี่สุรัตน์แล้วกันวันนี้อุตส่าห์มีน้องอาร์ตเข้ามานั่งเติมเต็ม
ครับ ครับ
ให้พี่แข็งแรงขึ้น
ครับ
สมาคมพี่แข็งแรง
ฮะ
เปิดเรื่องให้ที่พี่เลยครับเชิญ
คืออย่างนี้ครับแน่นอนที่สุดนะฮะในการที่เราอยู่ร่วมกัน สังคมตอนนี้มันไม่ได้เป็นสังคมเฉพาะในกรุงเทพหรือในเฉพาะประเทศไทย ประเทศไทยเราตอนนี้เราเปิดกว้างทั่วโลกทั่วโลกนี่รู้จักเราทั้งนั้นประเทศไทยนี่แน่นอนที่สุดเขาต้องการที่จะเข้ามาเป็นที่อยู่อาศัยพักพิงหลบหนีสงครามในขณะเดียวกันเขาก็ยังต้องการทำการค้าธุรกิจเพื่อให้เขาอยู่รอดนะครับในการดำรงชีวิต ในขณะเดียวกันที่นักธุรกิจที่เราเข้ามาร่วมกันไม่ว่าเฉพาะชาวต่างชาติหรือคนไทยนะครับ มักจะเกิดปัญหาข้อพิพาทกันอยู่มากมายสาเหตุก็เพราะว่าความไม่เข้าใจเรื่องกฎหมายนะครับไม่ถ่องแท้หรืออาจจะทำธุรกิจไปแล้วเนี่ยเกิดประเด็นข้อพิพาทต่างๆเนี่ย เรามีอย่างนี้ครับเรามีศูนย์ไกล่เกลี่ยให้อยู่แล้วในระดับหนึ่งในเขตวัฒนาทองหล่อนะซึ่งเดี๋ยว ฝ่ายกฎหมายนะครับน้องป๊อปจะอธิบายให้ฟัง มันก็ยังมีทางเลือกอื่นครับเพราะว่าแต่ละทางเลือกมันมีข้อจำกัดของมันเช่น ในศูนย์ไกล่เกลี่ยเราเนี่ยถ้าเป็นคดีแพ่งเนี่ยเราได้ไม่เกิน 500,000 บาท ถ้าเกินกว่านั้นเราไม่มีอำนาจตามกฎหมาย แล้วถ้าเกินตรงนั้นไปแล้วเนี่ย ทางเลือกของคู่กรณีก็คือจะต้องไปศาลแต่ขณะนี้เนี่ยมีสถาบันอนุญาโตตุลาการของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้สนใจที่จะเข้ามาร่วมมือทำงานกับเราก็คือว่าเมื่อถ้าเกิดมีข้อกรณีที่มันนอกเหนือจากคดีแพ่งที่เกินกว่า 500,000 แล้วเนี่ยทางสถาบันอนุญาโตตุลาการเนี่ยก็ยังมีการประนีประนอมหรือประนอมข้อพิพาทซึ่งมีผลบังคับตามกฎหมายประนอมกันยังไม่จบยังไม่พอใจนะครับก็สามารถที่จะไปใช้ขบวนการอนุญาโตตุลาการได้อีกซึ่งจบเลยตรงนั้นเป็นขบวนการสุดท้ายมีการตัดสินคดีกันแล้วเรียบร้อยอันนี้ก็จะมาเป็นการเสริมนะครับว่ามาเนี่ย one stop ที่สมาคมของเราเนี่ยจบเลยตั้งแต่การเข้ามาร่วมเริ่มทำธุรกิจอะไรต่างๆดำเนินไปหากมีข้อพิพาทขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะ ดูแลได้นะทั้งหมดครบทุกกระบวน
ครบเครื่อง
ครบเครื่องเลยครับ
ครบเครื่อง
ครับ
<laughs> ฟังดูคุณผู้ชม รู้สึกพี่สุรัตน์ได้เอาซะครบเครื่องเลยนะครับ
ครับ
น้องป๊อปล่ะครับจากเรื่องนี้มันมีข้อพิพาทอะไรเยอะแยะไหม
ค่ะก็มีข้อพิพาทเยอะแยะค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการค้านะคะค่ะแล้วก็ในปัจจุบันเองนะคะของ ในโซนของสุขุมวิทวัฒนาทองหล่อเรามีศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทอยู่ด้วยกันถึง3ศูนย์นะคะคือศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่สำนักงานเขตวัฒนาศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแขวงคลองตันเหนือ1และศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทของสน.ทองหล่อนะคะที่พร้อมที่จะให้บริการผู้ที่มีปัญหาทางด้านข้อพิพาทต่างๆนะคะได้เข้ามาทำการเจรจาแล้วก็ไกล่เกลี่ยกันค่ะ
ศูนย์ไกล่เกลี่ยนี่มันเป็น หน่วยงานของรัฐหรือเป็นอะไรของรัฐหรือเป็นของเอกชน
ของรัฐครับ
เป็นของรัฐค่ะอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพ.ศ.
ของรัฐ
2562 ค่ะ
ก็พูดง่ายๆว่าต้องเดินไปไกล่เกลี่ยตรงนั้น
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ภายใต้กรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรมครับ
น้องอาร์ตก็พาดพิงน้องอาร์ตแล้ว
ครับ
มันยังไงเนี่ยว่าคือมีศูนย์ไกล่เกลี่ยอยู่แล้ว
ครับ
แล้วทำไมอยู่ๆอาร์ตกระโดดเข้ามาช่วยตรงนี้เลย
ครับก็อย่างที่พี่สุรัตน์ได้บอกนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าศูนย์ไกล่เกลี่ยเนี่ยโดยปกติก็คือจะ
ครับ ครับ
ทำได้ตามทุนทรัพย์เนี่ยไม่เกิน
ระดับหนึ่ง ระดับ 500,000 บาทเรื่อง
500,000 บาท นะครับ
หมายความว่าไง
คดีทางแพ่ง
ถ้ามีเรื่องที่มันตีมูลค่าแล้วไม่เกิน500,000อย่างนั้นล่ะ
ทางแพ่งครับเฉพาะทาง
ทางแพ่งนะครับ
แพ่งเฉพาะทางแพ่ง
แพ่งครับ
ใช่คดีแพ่งครับผม
เฉพาะทางแพ่ง
เช่นเช็คเด้งอย่างนี้ได้ไหม
เช็คเด้งตอนนี้อาจจะเป็นคดีอาญา
อาญาเหรอ
คดีอาญาครับคดีอาญา
แต่อาจจะเป็นเหมือนกับว่ากรณีเช่น ซื้อขายระหว่างกัน จ้างเหมาบริการหรือว่าจ้าง
ผิดสัญญา
สัญญาทางด้านของการ ซื้อขายการค้าการลงทุนพวกนี้ครับ
ซื้อขายใช่ไหมแต่ยังไม่ได้สั่งจ่ายเงินกันนะซื้อขายแล้วเบี้ยวสินค้าหรือยังไง
ก็อาจจะมีการส่งมอบไม่ครบตามปริมาณ
อ๋อ
ผิดสัญญา
แล้วก็อาจจะทำให้ผิดสัญญาในเชิงแพ่งนะครับ ครับจะเป็นประมาณนี้
ถ้าไม่เกิน500,000
ถ้า
ใช่ครับ
ไม่เกิน 500,000 นี่เราไกล่เกลี่ยให้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ไก่เกลี่ยที่ศูนย์ไกล่เกลี่ย
ที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยเข้ามา
ศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนค่ะ
ครับ ได้
อยู่ภายใต้การดูแลของ
อันนั้นจะเป็นกรมคุ้มครองสิทธิ์ครับ
กรมคุ้มครองสิทธิ์
อ๋อ
ครับแต่ว่าในส่วนของสถาบันอนุญาโตตุลาการเนี่ยเรา จัดตั้งโดยพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการเมื่อปี
ครับ
2550 นะครับ
50
โด
10กว่าปี
ยที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเป็นผู้ถือพรบตัวนี้ แต่ว่าโดยโครงสร้างของเราเนี่ยก็จะมีความเป็นอิสระในรูปแบบหนึ่งก็คือจะมีบอร์ดหรือว่าคณะกรรมการของสถาบันนะครับโดยมีท่าน
อ๋อ
ปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานบอร์ด นะครับ
ถือว่าเป็นหน่วยงานรัฐ
ก็เรียกว่าเป็นองค์กรจัดตั้งด้วยกฎหมายเฉพาะครับแล้วก็ บริหารคล้ายๆองค์การมหาชน
อ๋อโอเค
ครับนะครับแล้วก็จะมี
โอเค
องค์ประกอบของบอร์ดก็จะมีอัยการสูงสุดเป็นบอร์ดโดยตำแหน่ง มีเลขาธิการศาลเป็นบอร์ดด้วยนะครับแล้วก็จะมีกกร.ถ้าพี่นกรู้จักกกร.ก็คือประธานสภาอุตสาหกรรมประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยประธานสมาคมธนาคารไทยเนี่ยก็เป็นบอร์ดของเรา
อืม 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 อ๋อ
รวมไปถึง สภาวิชาชีพ3หน่วยงานก็ประกอบไปด้วยสภาทนายความ
อืม
สภาวิศวกรแล้วก็สภาสถาปนิก
อื
ก็เป็นบอร์ดของเรา นะครับแล้วนอกนั้นก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒิอีกประมาณ5ท่าน
ม อืม
ที่ได้รับการแต่งตั้งโดยมติของคณะรัฐมนตรี รวมถึงตัวผู้อำนวยการนะครับที่เป็นบอร์ดโดยตำแหน่ง เพราะฉะนั้นโครงสร้างของบอร์ดของเราก็จะมีความหลากหลาย
อืม ผู้อำนวยการเป็นบอร์ดตำแหน่งไม่ใช่เป็นเลขา
เป็นเลขาด้วยแล้วก็เป็นบอร์ดด้วยเป็นกรรมการด้วยนะครับ
อ๋อ อืม เป็นตัวจักรในการทำงานเลย
ครับแล้วก็เป็นคนทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในโครงสร้างของเราเนี่ย
อืม
ก็เรียกว่ามีความน่าเชื่อถือ
อืม
ในด้านกฎหมายอยู่แล้ว
ภารกิจ
ภารกิจก็คือว่าส่งเสริมและพัฒนากระบวนการทางด้านการประนอมข้อพิพาทและการอนุญาโตตุลาการ ซึ่งการประนอมข้อพิพาทก็จะเป็นขั้นตอนที่ต่อเนื่องจากที่พี่สุรัตน์บอกเมื่อสักครู่นะครับ
อืม
เวลาเราเกิดข้อพิพาทเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
การค้าทุกการค้าเนี่ยครับไม่มีการค้าไหนที่จะไม่เกิดข้อพิพาท จะเกิดมากเกิดน้อย
ใช่
ใช่ไหมครับ
ไม่มีการค้าไหน
นะครับมันเกิดอยู่เสมอ
เหรอ
ใช่
แต่การเกิดข้อพิพาทเป็นเรื่องที่ดีถ้าเป็นการพิพาทในทางบวกที่จะทำให้เกิดการพัฒนาประเทศ
อืม อื
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเกิดข้อพิพาทไม่ได้เป็นเรื่องผิด
ม พูดดีจังเลย ทางบวกเป็นยังไงบ้างเนี่ยยังยกตัวอย่างเลย
ก็คือ
อย่างเช่น
พอเกิดข้อพิพาทแล้วมานั่งคุยกัน
เอ่อ
ไม่เรียกว่า ทะเลาะโดยการที่ไม่คุยไม่หาทางออกร่วมกันเพราะทุกๆครั้งที่มีการหาทางออกร่วมกันเนี่ยมันทำให้เกิดการ ข้อตกลงใหม่ๆแล้วเกิดการพัฒนา
พูดง่าย เกิดบทเรียนนำสู่การพัฒนา
ใช่ครับจะเรียกว่าเป็นบทเรียนที่ดีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเกิดข้อพิพาทเนี่ยมันก็จะนำไปสู่เรื่องของการไกล่เกลี่ยอย่างที่พี่สุรัตน์กับทางพี่ป๊อปบอกไปแล้ว
ว้าว อื ม
แต่ว่าถ้ามันมีทุนทรัพย์ที่มันสูงเนี่ย แล้วกฎหมายไม่เอื้อที่จะทำเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะ shortcut ไปศาลเขาจะไปฟ้องร้องกันในศาลซึ่งการไปศาลเนี่ย
อืม
มันใช้เวลานาน ใช่ไหมครับบางครั้งก็ไม่ได้เจอผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริงเพราะว่าบางทีศาลท่านเองก็เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายท่านก็อาจจะไม่ได้ลงในรายละเอียดในข้อมูลเฉพาะที่เกี่ยวกับการค้าการลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้ามาที่สถาบันอนุญาโตตุลาการเนี่ยเราก็มี2กระบวนการที่สำคัญนะคืออันที่1คือการประนอมข้อพิพาท
อืม
ซึ่งเราไม่จำกัดทุนทรัพย์เลย ก็คือเกิน 500,000 จะเป็น100
อ๋อ
ร้อยล้านพันล้าน
ล้าน จะเป็นพันล้านได้หมดเลย
ได้หมด
นะครับวิธีการก็คือว่าทั้งสองฝ่ายที่เป็นคู่พิพาทเนี่ยก็จะเข้ามาที่สถาบันนะครับผ่านที่สมาคมเนี่ยแหละครับแล้วก็มาทำข้อตกลงกันว่าเราจะทำการประนอมข้อพิพาทกัน
อืม
ในเรื่องต่างๆหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการ ส่งบัญชีรายชื่อของ ผู้ที่จะมาทำการประนอม ก็เป็นคนกลางนั่นแหละเป็นกรรมการมาให้ซึ่งอาจจะมีในส่วนของสถาบันก็ได้หรือถ้าไม่เอาที่สถาบันอาจจะเอามาจากทาง
สมัคร
สมาคมก็ได้สมาคมก็มีผู้เชี่ยวชาญเยอะ โดยใช้ข้อบังคับ ของสถาบัน หลังจากนั้นก็จะมีการประนอมกันผลของการประนอมคืออะไรครับคือสัญญาการประนอมข้อพิพาท อันนี้เป็น
ตามกฎหมาย
step ที่ 1ตามกฎหมายไปบังคับใช้ได้
กฎหมายรับรอง
ใช่ครับเพราะเราอยู่ภายใต้พรบนะครับ
อืม
ขออนุญาตให้เป็นรูปธรรมนิดนึงคือเล่าให้ฟังเนี่ยยกตัวอย่างว่าเช่น เรื่องอะไรอ่ะคล้ายๆมีกรณีศึกษากว่าจะแล้วมาส่งถึงตรงเนี้ย มาส่งถึงน้อง
เรื่องที่ดินนะน้องป้อมปลอม
เอาตรงไหนสักไม่ต้องเอ่ยบุคคลก็ได้มีเรื่องไหนไหมฮะที่ตอนนี้
ค่ะอย่างถ้าเป็นกรณีพิพาทเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินอะนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเช่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ ครับ
ถ้ากรณีที่มีการผิดสัญญาเช่าเกิดขึ้นนะคะแล้วมีการ ใช้สิทธิเรียกร้องต่างๆอะนะคะถ้ากรณีที่เกินกว่า 500,000 บาทขึ้นไปกรณีนี้ก็จะอยู่นอกเหนืออำนาจตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ค่ะทางคู่กรณีก็จะต้องหารูปแบบ การยุติข้อพิพาทที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นการ shortcut ไปศาล
ขออนุญาตนิดเดียว หารูปแบบ มันก็ต้องมีคนแนะนำ
ค่ะ
เราเป็นคนแนะนำใช่ไหม
สมาคมเป็น
ใช่
สมาคมเป็น
คนแนะนำ
ค่ะทาง
คนแนะนำ
ให้ครับ
สมาคมการค้าค่ะก็จะ
อื ม
ทำหน้าที่แนะนำโดยหลักการแล้วเราก็จะพยายามให้ ข้อพิพาทต่างๆระงับได้โดยสันติวิธีนะคะแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดเวลา
อืม
ให้กับนักธุรกิจผู้ประกอบการ
ก็พูดง่ายสมาคมเชิญมา
ค่ะ
คุยกัน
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 เป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ครับ
ทางออกเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ค่ะ
แนะนำให้
ถ้าไปถึงศาลมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนะ
ใช่ครับใช่
ถ้าจบตรงอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรามี สถาบันเข้า
ใช่ครับ
ค่ะ
มารับรองให้
ค่ะ
อย่างนี้ถูกไหม
สถาบันก็มาทำหน้าที่
เป็นคนกลาง
เป็นคนที่ดำเนินการ ในแต่ละเครื่องมือเราเรียกว่าเป็นเครื่องมือก็แล้วกัน
เครื่องมือ
อืม
ใช่ไหมครับรอบนี้เราจะใช้เครื่องมือไกล่เกลี่ยก่อน
อืม
ใช้ไกล่เกลี่ยถ้ามันทุนทรัพย์เกินมาใช้เครื่องมือทางด้านการประนอมเมื่อกี้ที่ผมเรียนไปครับถ้าการประนอมเสร็จเราสามารถจะออกสัญญาการประนีประนอมซึ่งทั้งสองฝ่ายจะต้อง
อืม
ปฏิบัติตาม
มา ปฏิบัติตามสัญญานี้ แต่ในกรณีถ้าเกิดว่าการประนอมไม่ได้
ไม่จบ
จะใช้กระบวนการทางด้านอนุญาโตตุลาการ อนุญาโตตุลาการก็คืออนุญาตให้เราเป็นตุลาการนั่นเองนั่นหมายความว่า
ตัดสินคดี
เราหาตุลาการ
ชอบชอบเลย
ใช่
มาตัดสินให้
เออ
ซึ่งตุลาการนี้ เป็น
คู่กรณีก็ต้องยอมรับด้วยหรือเปล่า
คู่กรณีเลือกร่วมกันครับ
อ๋
ใช่ครับ
ไม่ใช่ยอมรับนะ
อ
เลือกร่วมกัน
สมัคร
อ๋อ
เช่น
ใจฮะสมัครใจ
ผมกับพี่สุรัตน์มีข้อพิพาทกัน
อืม
แล้วเรามาดูรายชื่อพี่นกเป็นผู้ที่เรามีความเชื่อถือมีความเชี่ยวชาญทางด้านคดีของเรา
ผมอยากได้คนนี้
อืม
เราก็ลงชื่อร่วมกันแล้วก็แต่งตั้งพี่นกมาเป็นตุลาการสำหรับคดีนี้ถึงใช้คำว่า
อ๋อ อัน
อนุญาตให้เป็นตุลาการ
อนุญาโตตุลาการ
เข้าใจง่ายโอ้ขอบคุณขอบคุณน้องอาร์ตมากเออ
นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีกระบวนการพิจารณาคดีเหมือนศาลเลยครับ
ก็คือสมมุติว่าพี่มีข้อพิพาท ก็จะบอกว่ามีหน่วยงานนี้หน่วยงานนี้เมื่อผมต้องการหน่วยงานนี้อันนี้เป็นความต้องการซึ่งเรา
ใช่ครับ
เลือกได้ผมเชื่อใจคนนี้ผมเชื่อใจองค์กรนี้
เป็นคนนะฮะตุลาการจะต้องเป็นคน
คน อ๋อเป็นคนเราเชื่อใจคนนี้ให้คนนี้เข้ามา
ใช่ ซึ่งในสถาบันเนี่ยตอนนี้เรามีบัญชีรายชื่ออยู่500กว่าท่าน
อ๋อ อื
ครึ่งหนึ่งเป็นคนไทย
ม
ครึ่งหนึ่งเป็นคนต่างประเทศ มีทั้งภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาจีนก็ได้ภาษาอื่นๆก็ได้แล้วแต่ว่าจะระบุไว้ในสัญญาอะไรอย่างช่วงนี้จะมีนักลงทุนจีนเข้ามาเยอะ
อืม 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 อืม
ก็จะเริ่มมาดูแล้วว่า
แล้วมีคนพิการไหมพวกหูหนวกคนหูหนวกตาบอด
ก็มีหมดครับ
ต้องมี
เราเน้นเรื่องของ equality ทั้งหมดนะครับ
อาใช่ใช่ใช่เพราะว่าคนหูหนวกมีข้อพิพาท
คือ แต่ต้องมีศักยภาพในแง่ของการ พิจารณาคดีแล้วก็เขียนคำชี้ขาด เพราะว่าอย่างถ้าเกิดว่าคนที่จะมาเป็นผู้ตัดสินคดีเนี่ย
อืม
จะต้องเข้าใจวิธีการพิจารณาคดีเพราะมันเหมือนในศาลเลยครับมีตุลาการมานั่งใช่ไหมครับ
อืม อืม
มีทางฝ่ายผู้เรียกร้องผู้คัดค้านก็คือผู้พิพาท เขามีทนายมาด้วยก็ได้นะฮะมีทนายด้วยแล้วก็มีการสืบพยาน
อื ม อืม
มีการตรวจเอกสารทั้งหมด
อืม
แต่เวลาที่เราพิจารณาคดีเนี่ยเราก็จะพิจารณาคดีในข้อเท็จจริงที่ลงในรายละเอียดในเรื่องนั้นๆหลังจากนั้นก็จะออกคำชี้ขาดหรือคำตัดสินนะฮะเพื่อจะนำไปบังคับคดีต่อไปในศาล
ซึ่งก็เหมือนศาลเลยบังคับได้เลย
อืม
ใช่ครับ
เอาไปใช้ได้เลยเอาไปบังคับ
ก็หลังจากที่เราออกคำชี้ขาดเราจะต้องนำคำชี้ขาดตรงนี้
ครับ
ไปให้ที่ศาลศาลท่านก็จะพิจารณา endorse หรือว่ารับรองแล้วเราก็ไปบังคับ
อ๋อ
พิพากษาตาม
คดีต่อ
อ๋อ
ครับพี่
ครับ
นกอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราจะต่างจากศาลยังไงถูกไหมฮะ
ครับ อ่าขอบคุณมากที่ถาม
ครับคือขบวนการนี้เป็นขบวนการ ทางเลือกทางยุติธรรมนะครับที่จะมาช่วยกระบวนการยุติธรรมเนี่ยให้เร็วขึ้น
ครับ
เพราะอนุญาโตตุลาการเนี่ยจะเร็วกว่าศาลเพราะศาลบ้านเราตอนนี้คดีค้างเนี่ย2 ล้านกว่าคดี
ใช่ครับ
เยอะมากซึ่งนักธุรกิจบางทีเขารอไม่ได้เขารอไม่ไหว ยิ่งนานวันเนี่ยถ้าเกิดไม่มีข้อ ชี้ขาดกันว่าเราจะต้องเดินหน้ากันยังไงเนี่ยความเสียหายเกิดขึ้นทุกวินาทีนี่แหละครับเป็นทางออกที่ดี อันหนึ่ง
สมาคม
ครับ
ทำไมพี่สุรัตน์ถึง มองมาที่สถาบัน มันมีกรณีปัญหาแล้วหรือว่ายังไงหรือ
ครับผมเรียนเลยครับเยอะมากนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ยมีชาวต่างชาติที่ต้องการที่จะมา อาศัยอยู่เนี่ยนะครับจะมาซื้อที่ดินเช่าที่ดินหรือทำธุรกิจการค้าลงทุนเนี่ย มันเกิน 500,000 ทั้งนั้น ทั้งนั้นเลยครับ 500,000 เนี่ยน้อยมากน้อยมาก 500,000 นี่จะเป็นเช่นเช่าคอนโดนะครับหรืออะไรต่างๆแต่ถ้านักธุรกิจที่ลงทุนเนี่ยเขาลงทุนกันที่เป็น10 ล้าน100 ล้านหรือหลายๆร้อยล้านหรือเป็นพันล้านอย่างนี้เป็นต้น นี่แหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ได้มอง ในส่วนตรงนี้เอาไว้เนี่ยแล้วเราก็โชคดีที่ คุณอาร์ตที่เป็นผอ.ทางสถาบันอนุญาโตตุลาการเนี่ยติดต่อมาพอดีว่าสนใจ เราก็เลยนัดคุยกันเลย ใช่
โอ้อาร์ตทำงานเชิงรุกเลยเหรอ
ลุกฮะลุกเร็วด้วย
ทำไมอาร์ต เหรอ
<laughs> ติดต่อผมมาโดยตรง
ทำไม อาร์ตมองมาที่นี่
คือเนื่องจากว่าเมื่อกี้ไม่ได้บอกพี่นกก็คือว่า
ครับ
ตัวผมเองเนี่ย ไม่ได้เป็นนักกฎหมายมาก่อน
ครับ
background นี้เป็นนักธุรกิจ
เอาเหรอ
ก่อนที่จะมาทำงานที่สถาบันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยโดย จิตใจของผมเนี่ยผมจะมีความเข้าใจ
ถึงได้รูปหาถึงได้รูปหล่อ
<laughs> ผมจะมีความเข้าใจเรื่องของความต้องการของนักธุรกิจ
เออ อ๋อ อ๋อเหรอเออ
นักธุรกิจต้องการอะไรครับ
อ่าก็
ต้องการค้าขาย
ใช่
ไม่ต้องการค้าความ
ถูกต้องไม่อยากมีเรื่องให้ทุกอย่างมันโฟล์
ใช่ครับ เพราะว่าทุกวันเนี่ยมันมีค่าทุกวันมันต้องเดินเดินตลอดเวลา
อ่า ครับ ครับ
นักธุรกิจต้องการอะไรครับต้องการความง่าย
อืม
ต้องการความไม่ซับซ้อน
อืมอืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทำยังไงให้บรรยากาศเนี่ยมันเกิดความง่ายในการทำธุรกิจ และที่สำคัญนักธุรกิจต้องการอะไรครับต้องการที่พึ่ง
อืม
นักธุรกิจไม่รู้จะหันหน้าไปหาใคร
ต้องการ
หันหน้าเข้าหาสมาคมสมาคมสามารถที่จะช่วยเหลือให้นักธุรกิจเนี่ยสามารถดำเนินธุรกิจต่อโดยใช้เครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นการไกล่เกลี่ยการประนอมข้อพิพาทการอนุญาโตตุลาการ เพราะฉะนั้นด้วยตรงนี้เนี่ยผมว่าเราอยู่ในปณิธานเดียวกันเพราะในปณิธานของตัวสถาบันอนุญาโตตุลาการก็คือเราก็จะมีมอตโต้ของเราเราก็เน้นเรื่อง
มอตโต้
ก็คือ รวดเร็ว
รวดเร็ว
เป็นกลาง
เป็นกลาง
สร้างทางออก
รวดเร็วคือ ไม่หลายปี
กระบวนการเนี่ยจบภายในปี
<laughs> ภายในปีโอเค
เป็นกลางก็คือว่าหาคนที่เป็นกลางที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
พอใจ
พอใจมาตัดสินคดีหรือเป็นผู้ประนอม
พอใจไว้ใจมั่นใจ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็สร้างทางออก ที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเดินต่อได้เพราะธุรกิจมันต้องเดินต่อ
ไม่ ชอบคำว่าสร้างทางออก คือไม่ใช่กลับบ้านไปร้องไห้เก็บความแค้นเอาไว้ไม่ต้อง มีทางออกและเดินต่อได้
ครับ
โอ้ว้าว เข้าท่านะครับทีนี้น้องอาร์ตรู้ปัญหารู้ข้อมูลของสมาคมก็เลยเข้ามาร่วม
ใช่ครับ
มือกัน
ใช่ครับ
แล้วทำให้พี่มั่นใจไหมน้องป๊อปมั่นใจไหมมีสถาบันเข้ามา
มั่นใจมากค่ะเพราะว่าด้วย
มั่นใจมาก
ด้วยการทำงานของสถาบันอนุญาโตตุลาการเองที่มีกฎหมายรองรับแล้วก็มีบุคลากรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขาอาชีพนะคะเข้ามาช่วยเป็นคนกลางเป็นอนุญาโตตุลาการในการชี้ขาดข้อพิพาทต่างๆก็จะทำให้นักธุรกิจเกิดความเชื่อมั่นค่ะ
ไม่ต้องไปถึงศาลถึงศาลนี่หลายปีเลย
ครับ
ถูกไหมฮะอันนี้ก็
แล้วก็ผมขออนุญาตเสริม
ครับเชิญเลยครับเชิญ
อีกเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานอนุญาโตตุลาการเนี่ย
ครับ
คือเนื่องจากว่าที่ผมเรียนให้ทราบครับเมื่อก่อนผมทำงานทางด้านธุรกิจมาแล้วก็เป็นธุรกิจที่อยู่ในต่างประเทศด้วย
ครับ อ๋อ
ก็คือว่ากระบวนการอนุญาโตตุลาการเนี่ยเป็นกระบวนการไม่ใช่ทางเลือกด้วยซ้ำนะเป็นกระบวนการทางหลักสำหรับคดีแพ่งและพาณิชย์
อ๋อ
สำหรับการทำธุรกิจเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปคุยกับชาวต่างประเทศเนี่ย ถ้าเกิดว่าเวลาเขาทำสัญญา เขาจะบอกว่าการระงับข้อพิพาทขอให้ใช้การอนุญาโตตุลาการ ในการระงับข้อพิพาทเสมอเลยนะครับ
อืม
ซึ่งมันส่งผลบ่งบอกไปถึงเรื่องของ ความเขาเรียกว่าความเป็นศิวิไลของการทำธุรกิจของประเทศนั้น
คือพูดง่ายๆว่าฟังดูแล้วเมื่อมีปัญหา ให้คุยกัน
ใช่ครับ แล้ว
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็ยิ่ง สัญญาไหนเนี่ยหรือว่าบริษัทไหนที่ใช้อนุญาโตตุลาการหรือการประนอมข้อพิพาทในการบริหารสัญญาเนี่ย เขาเรียกว่าความเสี่ยงในการธุรกิจจะลด
อืม
นั่นส่งผลต่อถ้าเกิดเราไปคุยกับประกันภัยต่างๆเนี่ยประกันภัยก็จะมองว่าบริษัทนี้มีความเสี่ยงที่ลดลงด้วย ในแง่ของการบริหาร
เบี้ยประกันก็ น้อยลง
อืมนี่ผมเพิ่งทราบ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสมาคมพี่ดูแลต่างชาติด้วย
ครับ
การมีอนุญาโตเนี่ยก็เป็นเรื่องดี
มีสมาคมเดียวเลยครับของประเทศไทยเลยฮะที่มีขบวนการมีรูปแบบแบบนี้
<laughs> โอ้
จริงครับอันนี้เรื่องจริง
เก๋าเก๋าเก๋าคุณผู้ชมครับ
<laughs> ครับ
ถามน้องอาร์ตนิดหนึ่ง เรื่องในอันนี้ เรื่องในอายุอนุญาโตเนี่ยตอนนี้เรื่องอะไรเยอะ
ก็หลักๆก็จะเป็นคดีก่อสร้าง คดีการซื้อขาย นำเข้าส่งออกโลจิสติก
ในเมืองไทยเนี่ยนะ
ครับแต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ก็คือเรื่องของการเอารัดเอาเปรียบเชิงสัญญาที่เป็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพลังงาน เรื่องกับ ความเป็นสีเขียว
อืม
ก็คือเรื่อง green เรื่องคาร์บอน
คาร์บอนเครดิต
ใช่ครับ
แล้วก็
ยกตัวอย่างนะครับ
อยาก
สมมติว่าเรามีนักธุรกิจของประเทศไทยเนี่ยส่งออกไปยุโรป
ครับ
ต่อไปเขาจะถามเลยครับสมมติพี่นกเป็นผู้ส่งออกไปยุโรปเนี่ย สมมติว่าส่งอาหารชนิดหนึ่ง เขาจะมาตรวจสอบว่า บริษัทของพี่นกเนี่ยแพคเกจจิ้งเนี่ย เขียวไหม
ช่วย อืม
อาหารที่ใช้เลี้ยงสัตว์ในการที่จะผลิต ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาเนี่ย ทำให้เกิด คาร์บอนกับโลกไหม ถ้าเกิดเขาจะขึ้นภาษีพี่นก
เป็นการกีดกันการค้าใช่ไหม
เป็นรูปแบบใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม
เราจะโดนเอาเปรียบเยอะ ถ้าเราไม่มีความรู้ทางด้านการประนอมข้อพิพาทการอนุญาโตตุลาการเนี่ยเราก็จะเสียเปรียบอ๋อแล้วก็ที่สำคัญครับ ถ้าสมมติเวลามีการตัดสินกับศาลเนี่ยศาลแต่ละประเทศเนี่ยจะมีอำนาจ ในราชอาณาจักรของตัวเองเท่านั้น สมมติว่าเราตัดสินชนะที่นี่เราไปบังคับในยุโรปไม่ได้
อื
แต่อนุญาโตตุลาการหรือ
ม
arbitration เนี่ยเราอยู่ภายใต้อนุสัญญานิวยอร์กหรือว่าที่เรียกว่า New York Convention ถ้ามีการแพ้ชนะคดี
อืม
หรือว่าออกคำชี้ขาดเนี่ยเราสามารถนำคำตัดสินเนี่ยไปบังคับที่ประเทศ
ในไทย
ที่เราชนะได้ 172 ประเทศทั่วโลก
สมมุติพี่มีปัญหา กับประเทศกอ อนุญาโตบอกว่าโอเค พี่ถูก
ครับ
พี่ก็เอาคำพิพากษาไอ้คำเนี้ยที่อนุญาตชี้ขาดเนี่ย
ใช่ครับ
ไป บังคับกับประเทศก
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ได้
172 ประเทศทั่วโลก ภายใต้ New York Convention
ไอ้ปัญหาเรื่องกรีนขออนุญาตนิดเดียวนะ
ครับ
ค่ะ
ใช้เวลานิดเดียวสั้น
ครับ
ของกรีนเนี่ยเริ่มมีบ้างหรือยังในเมืองไทย
ในปีหน้าจะเริ่มแล้วครับ ปีนี้เรากำลังเรียกว่าเตรียมตัว ยุโรปพร้อม อเมริกาพร้อม ประเทศไทยยังไม่พร้อมเลย นักธุรกิจบ้านเรายัง ไม่ได้ส่งเสริมความรู้เรื่องพวกนี้อย่างเป็นรูปธรรมเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น
วันหลังเชิญมาคุยเรื่องนี้หน่อย
ครับ
เอาเขาบอกเหลือ1 นาทีเอาไงดี เริ่มที่น้องป๊อปก่อนฝากสั้นๆนะครับ
ค่ะ
มาที่น้องอาร์ตสั้นๆแล้วก็พี่ใหญ่นะครับ
ครับ
ถือว่าปิดรายการให้ผมแล้วกัน
ครับ
เชิญน้องป๊อปครับมีอะไรฝาก
ค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากถึงการระงับข้อพิพาททางเลือกอะนะคะว่าในปัจจุบันมีได้หลากหลายวิธีนะคะก็อยากที่จะให้ผู้ประกอบการได้ทำการเลือกวิธีที่ดีที่สุดเหมาะสมกับสถานการณ์ที่สุดนะคะเพื่อให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่นค่ะ
ครับเชิญน้องอาร์ตครับ
แล้วก็ฝาก สถาบันนั่นนะครับ ก็ร่วมกับสมาคมก็คือกระบวนการของเราเนี่ยรวดเร็วเป็นกลางสร้างทางออกให้กับทางธุรกิจให้เดินต่อครับ
รวดเร็วเป็นการสร้างทางออกนะครับเป็นมอตโต้ของสถาบันอนุญาโตตุลาการนะครับ เยี่ยมครับเชิญครับพี่
ครับสมาคมเรายินดีครับสมาคมส่งการค้าส่งเสริมธุรกิจสุขุมวิทวัฒนาทองหล่อ พร้อมที่จะดูแลคนไทย ทั้งประเทศและชาวต่างชาติทุกคนที่ต้องการที่จะเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยครับยินดีครับ
ขอบคุณทั้ง3ท่านมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เวลามันน้อยจริงๆนะครับต้องขอโทษด้วยเพราะว่าอย่างน้อยก็ได้สาระระดับหนึ่งนะครับผมอาจจะต้องเชิญมา เป็นเฉพาะนะครับเพื่อให้จะได้คุยกัน ได้เนื้อหากันนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยๆคุณผู้ชมก็จะได้เห็นนะครับว่ามีหลายมิตินะครับมีมิติที่หน่วยงานของรัฐนะครับจับมือกับภาค ประชาสังคมนะครับภาคเอกชนเพื่อจะอำนวยความสะดวกและก็ช่วยเหลือพี่น้องทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะครับในกรณีนี้ก็คือเรื่องของการที่เกิดเรื่องราวข้อพิพาทหรือปัญหาต่างๆในบ้านเมืองเรานะครับอยากให้ติดตาม รายการรักเมืองไทยนะครับวันนี้ผมภาณุมาศ สุขอัมพรพร้อมทั้งคุณสุรัตน์ สุวชิตวงศ์นะครับท่านเป็นนายกสมาคมการค้าส่งเสริมธุรกิจสุขุมวิทวัฒนาทองหล่อและคุณสิรินยาจารีประสิทธิ์นะครับท่านเป็นอุปนายกฝ่ายกฎหมายและคุณสุริยพงศ์ทับทิมแท้นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันอนุญาโตตุลาการเราทั้ง3คนนะครับลงผมด้วยก็4นะฮะ และทีมงานรักเมืองไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ